ก็ตอนนี้อยู่ที่สัตหีบนะครับวัดหลวงปู่อี วัดคู่บ้านคู่เมืองของคนสัตหีบ ก็นี่ก็ที่วัดนี้ก็มีงานวัดประจำเลยผมก็มาเที่ยวงานวัดประจำ เข้าเข้าวัดครับมามางานวัดไม่ได้มาไหว้พระ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะเข้าไปไหว้พระนะครับ ไหว้ไหว้หลวงปู่อีเสร็จแล้วเราก็จะไปหาของอร่อยกินกัน ของอร่อยประจำถิ่น มาสัตหีบก็ต้องมากินนี่นะครับแจงรอนนะครับ แจงรอนป้าหองนะครับข้างธนาคาร ออมสิน อันนี้ไม้ไม้กี่บาทครับ อันนี้ก็ไม้ละสิบห้าบาทนะครับผมกินตั้งแต่ไม้ละสองบาท มากี่ปีไม่รู้นานมาแล้ว ตอนเด็กๆครับ ก็ มันก็เป็น ทอดมันนะครับแล้วก็เอาไปปั้นแล้วก็เอาไปย่าง นี่นะครับ นานๆได้มาสัตหีบสักทีนะครับก็ซื้อไปสิบไม้เลยเนี่ย ที่บ้านทีมงานเยอะนะครับ อร่อยมากอร่อยมาก ตอนนี้ก็อยู่ที่ ฐานทัพเรือสัตหีบนะครับว่าเนี่ยนะครับบ้านเกิดผมเองผมก็เกิดนี่นะครับโรงพยาบาลโรงโรงพยาบาลอภกรเกียรติวงศ์เนี่ยครับผมเกิดตรงนี้ และนี่ก็คือร้านกาแฟร้านดังเลยนะครับโอ้โห ลองชิมกาแฟแล้วก็เห็นวิวทะเลตรงนู้นก็จะเป็นอ่า เรือเรือรบเหลืองอ่าเรือรบหลวงจักรีนฤเบศรนะครับนู่นครับนู่นนู่นนู่นตรงนี้ก็ไปเป็นเกาะพระเกาะพระที่ อ่ามนุษย์กบอยู่นะครับเราก็จะมา กินกาแฟ วิวหลักร้อย เอ้ยไม่ใช่ อาหารหลักร้อยวิวหลักแปดล้าน หน้าตาอย่างผมน้ำส้มสิครับ ก็มาร้านกาแฟนะครับแต่ว่าเช้าเช้าแบบนี้แห้งแห้งก็นี่นะครับน้ำส้มแล้วกันก็ อิ่มอร่อยกันแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นเขากันนะครับ เขาอะไร ไป ก็มาบนเขาแล้วนะครับนี่นะครับเขาก็แหลมปู่เจ้า ก็ มาเดี๋ยวเราจะมาจุดประทัดกันแล้วก็ไหว้กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ครับมาดูวิว นี่นะครับ เพื่อนผมเพื่อนผม สวัสดีเพื่อนสวัสดี สวัสดี โอเคป่ะ สันติสันติ เพื่อนผมนะครับชื่อสันตินะ ทิ้งไว้ก่อน ก็ได้มาแล้วนะครับนี่ ประทัดสองพันนัดเดี๋ยวเราก็จะไปจุดถวาย ไป ประทัดสองพันนัดนะครับก็ เตรียมตัวแล้วพร้อมที่จะจะระเบิดไอ้นินจานะครับก็รับผิดชอบ ตอนนี้ครับลมแรงครับลมแรง พี่ๆทหารก็ต้องมาช่วยนะครับ เอาแล้ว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  จุดประทัดเสร็จแล้วเขาก็จะมีใบตรงนี้นะครับที่อยู่กับประทัดตอนที่เราจุดเนี่ยเขาก็ ให้เรามาด้วยนี่นะครับ เช้านี้ที่สัตหีบก็กินกาแฟแล้วก็มาไหว้กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับก็ เรียบร้อยแล้วเสร็จสิ้นภารกิจ ต่อไปจะไปไหนต่อก็ติดตามชมกันนะครับวันนี้ก็ล่ำลากันแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ